สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะน้องหมูจะมาสอนทำ DIY กระทงขนมปังนะคะ สวยๆ น่ารักน่ารักแบบนี้เลย ไซส์มินิขนาดพอเหมาะพอมือพอดีเลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า ก่อนอื่นน้องหมูฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องหมูหมีจัดให้ด้วยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ให้เราเตรียมขนมปังนะคะ ทั้งหมด 2 แผ่นนะคะ เราจะใช้เป็น 2 แผ่นนะคะ เราจะใช้เป็นยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ ตามที่น้องๆมีเลยนะคะ จากนั้นให้เราหาวัสดุทรงกลมมานะคะ แล้วเราก็ครอบลงไปที่ขนมปังค่ะ กดลงไปนะคะ ให้ได้เป็นทรงกลมขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะ ถ้ามันยังไม่ขาดนะคะ เราก็ใช้เป็นกรรไกรนะคะ ช่วยตัดมันนะคะ ตัดออกมาให้เป็นทรงกลม โอเค แบบนี้เลยนะคะ เป็นทรงกลมแบบนี้เลย จากนั้นนะคะ ขั้นตอนต่อไปอีก1แผ่นนะคะ ให้เรามาตัดแบ่งครึ่งค่ะ ตัดแบ่งครึ่งเราจะเป็นสามเหลี่ยม2อันแบบนี้เลย นี่นะคะ จะได้เป็น2อันแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ ให้นำ1ชิ้นนะคะ มาตัดแบ่งครึ่งค่ะ ตัดแบ่งครึ่งอีก1ที นี่เราจะได้เป็น2ชิ้นย่อยแบบนี้นะคะ เราก็ตัดครึ่งอีก1ทีค่ะ เพราะว่าเราใช้กระทงอันเล็กนะคะ เราก็ต้องการเป็นอันนี้เป็นอันเล็กๆนะคะ ให้เราตัดเหมือนกันเลยค่ะ โอเคค่ะ จากนั้นนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะใช้เป็นไข่ขาวนะคะ อันนี้จะใช้เป็นไข่ขาวหรือว่า น้องๆคนไหนไม่มีไข่นะคะ ก็ใช้กาวก็ได้เลยนะคะ จากนั้นให้เราใช้ไข่ขาวทาที่ขนมปังนะคะ ที่เป็นฐานวงกลมทาให้ทั่วๆได้เลยค่ะ โอเค เมื่อเราทาจนชุ่มเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ต้องชุ่มมากนะคะ แต่ว่าคือให้ เอาให้รอบๆนะคะ เอาให้ทั้งหมดวงกลมนี้เลย จากนั้นนะคะ ขั้นตอนต่อไปให้เรานำสามเหลี่ยมนะคะ อันสามเหลี่ยมที่เราตัดอันเล็กๆนะคะ มาทาขอบด้านล่างค่ะ ชุบไข่ขาวขอบด้านล่างนะคะ ถ้าใครไม่ใช้ไข่ขาวนะคะ ก็จะใช้เป็นกาวลาเท็กซ์ก็ได้เลย จากนั้นนะคะ ขั้นตอนต่อไปให้เรานำด้านที่ทากาวนะคะ ปิดทับลงไปได้เลยค่ะ นะคะ ติดทับลงไปที่แผ่นวงกลมของเราแบบนี้เลยนี่เห็นไหมคะ จากนั้นนะคะก็ให้เราทากาวแผ่นสามเหลี่ยมแล้วก็ต่อไปกันเรื่อยๆจนเป็นวงกลมได้เลยค่ะ ทำเหมือนกันเลย ทาที่ด้านล่างนะคะ แล้วเราก็ค่อยๆติดไปจนรอบแผ่นวงกลม โอเค นี่เห็นไหมคะ เมื่อเราติดรอบๆเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ก็จะมีเป็นมุมแหลมขึ้นมานะคะ 1 ทั้ง 1 2 3 4 5 นะคะ จะเป็นมุมแหลมขึ้นมาทั้งหมด 5 อันนะคะ แล้วเราก็จะมีฐาน 1 อัน เห็นไหมคะ เท่านี้นะคะก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ จากนั้นก็ให้เรานำไปตากแดดรอให้แข็งนะคะ ถ้า ไม่มีแดดนะคะ ก็อาจจะเอาไปเข้าไมโครเวฟหรือว่าใช้ไดร์เป่าก็ได้นะคะ ให้มันแข็งแล้วเราก็เซตตัว ถ้าไข่ขาว มันไม่แน่นนะคะ ก็ให้ใช้กาวลาเท็กซ์ได้เลยนะคะ นี่ประมาณนี้เลย จากนั้นนะคะ สมมุติว่าอันนี้แข็งแล้วนะคะ สมมุติว่ามันแข็งแล้ว จากนั้นเราก็มาตกแต่งใส่ดอกไม้ได้เลยค่ะ ตกแต่งใส่ดอกไม้ธูปเทียนตามต้องการได้เลย ดอกไม้นะคะ ก็ไปหาเก็บตามริมทางได้เลยนะคะ มันน่าจะมีขึ้นอยู่ ตกแต่งให้สวยงามได้เลย น้องๆคนไหนนะคะ อยากจะทำขายอันละ 10 บาทก็สามารถทำได้เลยนะคะ เอาไปทำแบ่งเพื่อนๆก็ได้เลยนะคะนี่ ทำอันเล็กๆไปลอยเป็นพิธีนะคะ สืบสานวัฒนธรรมไทย จากนั้นนะคะเราก็ปักเทียนเราจะไม่ปักธูปนะคะ หรือว่าใครอยากปักธูปด้วยก็ได้นะคะ ถ้าเราปักเทียนเราก็ ใช้แค่เทียนอย่างเดียว แล้วก็ปักไปที่ตรงกลางแบบนี้ได้เลย จุดเทียนแล้วก็สามารถนำไปลอยได้เลยแบบนี้เลยนะคะนี่ นะคะ เวลาเรานำไปลอยนะคะ ถ้าบ่อไหนมีปลานะคะ มันก็จะมากินนะคะ ดอกไม้ก็สามารถย่อยสลายได้เลยนะคะนี่ ทำหลายๆอันจะทำขายหรือว่าจะทำเอาไปแจกเพื่อนๆก็ได้นะคะ ทำให้คุณพ่อคุณแม่คนละอันก็ได้เลย โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะ คลิปหน้าน้องหมูจะพามาทำอะไรนั้นฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง MOOMHEE JUDHAI ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้น้องหมูลาไปก่อน สวัสดีค่ะ